โทมะตัวละครหน้าหล่อมาพร้อมกับ vision ไฟที่เป็นธาตุ meta แถมโล่เนี่ยยังหนาเป็นอันดับสองของเกม แต่ทำไมคนถึงเล่นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตัวละครโทมัสเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าโล่ของเขาเนี่ยหนาเป็นอันดับที่สองของเกมเลยนะครับรองลงมาจากแค่จงลี่ตัวเดียว แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวละครสี่ดาวทั้งหมดในเกมเนี่ยโทมัสถือเป็นตัวละครที่โล่หนาที่สุดแล้วนะครับซึ่งเขายังมีตำแหน่งในทางด้านของ Enabler แต่ว่า Enabler ของเขาก็ไม่ได้สุดนะครับก็คือตรง ulti เนี่ยจะมีตัวของคลื่นกระแทกเป็น damage ไฟออกมา ซึ่งก็จะแปะไฟทุกๆสามฮิตของเขานะครับก็คือเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็แปะตึ๊ดหนึ่ง สอง แล้วก็แปะตึ๊ดอันที่สามนะครับประมาณนั้นก็คือแปะไฟทุกๆสามฮิตสามารถไปเล่นในตี้ Bloom ได้เรียกได้ว่าดีมากๆเลย มันเลยมีตี้ใหม่ของโทมะขึ้นมานะครับที่เอาไปเล่นในตี้ Bloom ซึ่งก็ถือว่าสุดยอดมากๆ แต่ว่าทั้งทั้งที่ตัวละครเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าจะไปได้ดีใช่ไหมแต่ว่าทำไมคนถึงเล่นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้เนี่ย เราจะมาหาคำตอบนี้กันนะครับโดยผมจะเริ่มจาก mechanic ของโล่ของโทมะกันก่อนนะครับโล่ของโทมะเนี่ยจะมีทั้งหมดสองอย่าง อย่างแรกเลยก็คือตัวของ skill ธาตุนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือตัวของ ulti แต่ว่าเรามาพูดถึง skill ธาตุกันก่อน skill ธาตุเนี่ยเป็นโล่ที่มีเอ่อเรียกไงเดียปริมาณการดูดซับของโล่ของเขานะครับจะมีทั้งหมดสองประเภท ก็คือจะเป็นตัวของปริมาณดูดซับของโล่อ่าปกติ แล้วก็ปริมาณการดูดซับของโล่ขั้นสูงสุดนะครับโดยไอไอ skill ธาตุเนี่ยจะมี cooldown ทั้งหมด สิบห้า วินาที แล้วก็ระยะเวลาของโล่เนี่ยจะอยู่แค่ แปด วินาทีนะครับซึ่งหมายความว่าตัวของโล่ที่ skill ธาตุเนี่ยไม่สามารถวน rotation ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นในหนึ่งข้อที่คนไม่เลือกจะเล่นโทมะกันนะครับซึ่งไอปริมาณดูดซับของโล่เนี่ยตอนกางโล่ปกติอันอันอันนี้อาจจะเป็นแค่ความเข้าใจของผมก็ได้นะครับผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแต่ว่าจากความเข้าใจของผมนะครับก็คือเมื่อเรากดกางโล่ของ skill ธาตุแบบปกติไปเนี่ยโล่ของโทมะจะหนาเป็น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะเลเวลหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อกด ulti เข้าไปด้วยแล้วก็ตีปกติรัวๆเนี่ยอาจจะเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือดูดซับขั้นสูงสุด เพราะงั้นเราไปพูดถึง mechanic ของ ulti กันต่อดีกว่านะครับ ulti เนี่ยจะทำการสร้าง damage ออกมาด้วยนะครับโดยไอไอ damage ที่ว่าเนี่ยจะเป็น damage กระเพื่อมไฟออกมา ซึ่งก็จะมี damage อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอโล่ของ ulti เนี่ยจะอยู่ แปด วินาทีต่อโล่นะเว้ยใช้คำว่าต่อโล่เพราะว่าโล่เนี่ยมันสามารถเด้งได้หลายโล่มากนะครับมาทับซ้อนกัน นี่คือสาเหตุที่โทมัสเนี่ยเป็นตัวละครที่โล่หนาเป็นอันดับสองของเกม เพราะว่าโล่ของเขาเนี่ยมันสามารถผุดขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับแถมยังมีความหนาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดด้วย ถ้าเทียบกับตัวของเดียวน่าเนี่ยที่เป็นตัวโล่อันดับสามนะครับจะอยู่แค่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับหมายความว่าตัวของโทมะเนี่ยที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็คือโล่ของโทมะตอนที่กดเฉยๆเนี่ยมีความหนาเท่ากับเดียวน่าแต่ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือเดียวน่าเนี่ยเขา เป็นธาตุน้ำแข็งครับ คือเขาสามารถไปเล่นกับตี้ freeze ได้ด้วย แล้วก็มีตัวของธนู Sacrificial อ๋อแต่ ไอ ดี นี้ผมไม่มีนี่หว่าเอาไปเอาเป็นว่าเดียวน่าเนี่ยเขามีธนู Sacrificial ไว้สามารถวน rotation ได้ครับ แล้วโล่เดียวน่าเนี่ยคืออาจจะเขียนว่าระยะ หนึ่งจุดแปด วิใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ย คือเดียวน่าเนี่ยมันจะปล่อยตัวของ Icy Power มา ห้า อัน ซึ่งก็จะไปคูณกับ หนึ่งจุดแปด วินาที แล้วยิ่งอัพตัวของ skill ธาตุเนี่ยไอ ระยะเวลาตรงเนี้ยก็จะนานขึ้นด้วย ก็คือโล่ก็จะอยู่นานขึ้นอีกนะครับ กลายเป็นว่าเดียวน่าเนี่ยสามารถวน rotation โล่ของตัวเองได้นะครับ ไม่เหมือนกับโทมะที่ไม่สามารถวน rotation โล่ของตัวเองได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวของเดียวน่าเนี่ย ยังมีความสามารถในการ heal ได้ด้วย แล้วก็เป็น enabler ในตัวเหมือนกันนะครับ แต่ enabler ของเดียวน่าเนี่ยจะเหนือกว่าโทมะตรงที่ว่าเขาจะแปะธาตุทุกฮิตที่เขา ทำ damage น้ำแข็งเลยนะครับ แล้วก็โล่ของเขาเนี่ยยังเป็นตัวฟื้นพลังงานชั้นดีของตัวละครน้ำแข็งใน ในทีมอีก แถมแน่นอนครับว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวละครน้ำแข็งเนี่ยเขาก็ไม่ขัดธาตุน้ำแข็งด้วยกันเองด้วยนะครับ แต่ว่าตัดมาที่โทมะครับผม ตัวละครอย่างโทมะเนี่ยเป็นตัวละครที่จำเป็นที่จะต้องตีปกติ เพื่อที่จะให้โล่เด้งขึ้นเรื่อยๆเว้ย อันนี้หมายถึงตัวของ ulti นะ แล้ว ulti เนี่ยใช้พลังงานธาตุถึง แปดสิบ ด้วยครับ หมายความว่าตัวละครของโทมะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีฟื้นพลังงานค่อนข้างที่จะสูงทำให้เลือดสูงสุดของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น หรืออาจจะเกือบเกือบสามหมื่น แต่ว่าต้องไปลงฟื้นฟูสักประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่ตัวของหอกที่มีฟื้นพลังงานค่อนข้างสูงอีกด้วย เพื่อที่จะทำให้ ตัวของ ulti เนี่ยวนมาใช้ได้ตลอด แล้ว mechanic ของ ulti ก็คือคุณจะต้องโจมตีปกติตลอดเวลาครับ เพื่อให้โล่เนี่ยมันเด้งขึ้นไปเรื่อยๆ โล่ถึงจะหนามากพอที่จะเรียกได้ว่าวน rotation ได้นะครับ เพราะว่าโล่แต่ละอันของโทมะเนี่ยครับมันจะอยู่ทั้งหมด แปด วินาที แล้วก็ช่วงช่วงระยะเวลาของ buff ไอ้ที่ผมบอกว่าตีแล้วโล่เด้งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบห้า วินาที โดย cooldown ulti อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที หมายความว่าเมื่อหมดตรงอ่าสิบห้า วินาทีไปแล้วเนี่ยครับ แล้วผมสมมุติว่าวินาทีที่ สิบห้า เนี่ยเราทำ damage ที่สุดท้ายไป โล่ไอ้แปดวินาทีก็จะเด้งขึ้นมาเป็นอันสุดท้ายใช่ไหมหมายความว่าใน ห้า วินาทีที่ชนกับ ยี่สิบ วิตรงเนี้ยโล่ของโทมะก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆก็คือโล่มันสามารถวน rotation ได้ถ้าคุณฟื้นพลังงานทัน และโจมตีปกติอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ หมายความว่าคนที่สามารถเล่นคู่กับโทมะได้เนี่ยในในเกมนี้เนี่ยครับมีอยู่ไม่กี่ตัวครับ คนที่เล่นได้เนี่ยก็จะมีตัวของเฮโซที่เป็นสาย main ดี พี เอส นะครับ แล้วก็ ตัวของอายาโตะอันนี้พอได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตัวของอายาโตะเนี่ยมันชิงอยู่ไม่กี่วิจากนั้นก็เปลี่ยนตัวนะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนตัว damage รองซะมากกว่านะอายาโตะส่วนอิโตะถามว่าได้ไหมอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าการชาร์จตีนับไหมถ้าการชาร์จตีนับเนี่ยโทมะก็น่าเอาไปเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอิโตะเนี่ยมันมีตัวละครที่เจ๋งกว่านั้นอยู่ อย่างเช่นตัวละครของโกโร่ที่ก็สามารถผลิตโล่ได้เหมือนกันนะครับแต่เป็นโล่ผลึกซึ่งเขาจะดูดผลึกเข้ามาหาตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะต่างกับโทมะเท่าไหร่ที่สร้างโล่ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่โกโร่เนี่ยคือเขาก็สร้างโล่ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วดูดโล่เข้ามาใส่ตัวนะครับประมาณนั้น แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าศัตรูมีธาตุติดอยู่หรือเปล่านั่นแหละ ก็อาจจะยากกว่าตัวของโทมะสักหน่อย แต่ว่ามัน buff ได้ดีกว่าโทมะไงเออแล้วก็ตัวที่น่าจะใช้ได้ดีที่สุดกับโทมะเลยก็น่าจะเป็นตัวของโยอิมิยะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็เป็น ดี พี เอส ที่เน้นตีปกติอย่างเดียวเลย ซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าน่าเล่นก็คือตัวของยานเฟยนะครับก็คือน่าเล่นกับโทมะมากๆ นี่ก็น่าจะเป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมมองว่าเล่นกับโทมะแล้วโกงนะครับอ่าถามว่าทำไมอูล่าถึงอ่าไม่เหมาะกับโทมะนั่นเป็นเพราะว่าตัวละครนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องทำ superconduct ตลอดเวลาหมายความว่าเขาจะต้องทำปฏิกิริยาที่มีธาตุน้ำแข็งกับไฟฟ้าครับการที่มีธาตุไฟมาอยู่ด้วยเนี่ยนอกจากจะทำให้ติดติด overload แล้วมอนกระเด็นแล้วเนี่ยครับมันอาจจะทำให้บางเวลาเนี่ยเกิดการละลาย และทำให้อูล่าเนี่ยมันทำ superconduct ไม่ได้สักทีโทมะเนี่ยเลยไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวของอูล่านะครับก็เลยไปเล่นเดียวน่าดีกว่าเพราะเดียวน่าเองก็สามารถฟื้นฟูให้กับอูล่าได้ดีกว่าด้วย สรุปแล้วเนี่ยคำตอบของผมนะครับว่าทำไมโทมะเนี่ยถึงมีคนเล่นน้อยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวละครของโทมะนะครับโล่มันไม่ได้กากเว้ยคือโล่มันหนาหนามากๆหนาแบบหนาหนาหนาชิบหายนะครับคือตัวแม่งเก่งเก่งมากด้วย แต่ปัญหาก็คือตัวละครเขาเนี่ยเป็นธาตุ meta ก็จริงธาตุไฟนะครับแต่ธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่ค่อนข้างที่จะขัดปฏิกิริยาธาตุกับหลายๆธาตุนะครับตั้งแต่ธาตุไฟฟ้าน้ำแข็ง คือมันขัดยังไงอะธาตุน้ำแข็งส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยครับจะเน้นเป็นทางด้านของการเล่น freeze จะมีตัวละครที่เน้น reverse smelt เนี่ยก็คือพวกโรซาเลียการยู แล้วก็มีน้ำแข็งอีกไม่กี่ตัวนะครับที่เน้นทางด้านของการ reverse smelt หมายความว่าโทมัสเนี่ยจะไปขัดให้กับตี้แช่แข็งนั่นเอง ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวของดิโอนาแล้วเนี่ยดิโอนาเขามีประโยชน์เยอะกว่าด้วยนะครับในตี้ของน้ำแข็ง แล้วก็ไฟฟ้าเองด้วย แล้วก็ตี้กายภาพเองด้วยนะครับแถมตัวละครอย่างดิโอนาเนี่ยยังสามารถ heal ได้ด้วยในขณะที่โทมัสเนี่ยไม่สามารถ heal ได้นะครับกลายเป็นว่าตัวของโทมัสเนี่ยคือมันหนาแค่โล่แต่ว่าทำตำแหน่งอื่นไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของโทมัสก็เลยเป็นตัวละครที่คนเล่นค่อนข้างน้อย อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงทางด้านของกลุ่มดาวนะครับคือกลุ่มดาวก็เก่งพรสวรรค์ก็เก่งนะครับแต่ว่านั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโล่หนาแค่ไหนก็ไม่สามารถชนะคำว่ามีประโยชน์สูงสุดอย่างดิโอนาได้นะครับนั่นเลยเป็นสาเหตุที่คนเล่นตัวละครโทมะน้อยนั่นเองครับและนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Did I really just forget that melody?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, na
ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
na.
บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.